สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่เอนะครับ กลับมาเจอกันใน อี พี อี พี เยอะแล้วนะครับ ถ่ายไปหลายตัวมากนะครับ ก็ขออนุญาตไปกันเองสบายๆแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเรามีเครื่องมือหลายตัวให้เรายกระดับ เราเรียกว่า Tomorrow Talent นะ โครงการนี้คือ Tomorrow Talent เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย Far Eastern โดยคณะบริหารธุรกิจเนี่ยเราได้งบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงอุดมนะครับในการมาทำคอนเทนต์การ training ทำเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาทักษะในอนาคตให้กับผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กนะครับในพื้นที่นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็จะคุยว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยทั้งเรื่องของการหาโอกาสทางธุรกิจนะครับเรื่องของการพัฒนาสินค้าใหม่ การใช้ เอ ไอ พื้นฐานในการที่จะพัฒนาสินค้าต้นแบบนะครับวันนี้ก็มาต่ออีกด้านหนึ่งก็คือด้านที่ว่าแล้วเราจะดูลูกค้าไม่ใช่ดูลูกค้าโทษนะเราจะดูคู่แข่งได้อย่างไรได้บ้างนะครับ วิธีการเข้าไปใช้งานนะครับ ตัวนี้แนะนำมันเป็นปลั๊กอินที่ติดตั้งใน Chrome นะครับนั้นถ้าเข้าเนี่ยผมเข้าแต่แรกให้เลยนะครับเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า Mindpane นะฮะ Mindpane เนี่ยจะเป็นตัวปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ คือก่อนจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยหัวใจสำคัญนอกเหนือจากรู้จักลูกค้าแล้วนะครับรู้จักจุดขายตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องรู้ว่าชาวบ้านเขาในตลาดอุตสาหกรรมเดียวกันกับเราเนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็เขามี product อะไรบ้างเขามีเขามีอะไรที่เป็นจุดขายบ้างนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Mindpane นะครับสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็น mindpane dot net เห็นไหมครับก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปเนี่ยจะมีคำสั่งที่เขียนว่า add to Chrome ขึ้นมาให้นะครับ add to Chrome เนี่ยตัวนี้ทำครั้งเดียวนะครับ ก็คือทำแค่เนี่ยเรา register เสร็จนะครับมันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับกดไปที่ add to Chrome นะครับ เมื่อเรา add เรียบร้อยนะครับนะครับกดมาจะมาหน้านี้นะครับหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าเอ่อ Chrome Store นะครับเป็นเว็บ Store ของ Chrome แล้วกันนะครับนั้นตัวนี้ต้องใช้กับ Chrome นะครับใช้กับตัว Internet Explorer ตัวอื่นไม่ได้นะครับใช้ใช้ตัวอื่นไม่ได้ใช้ Chrome อย่างเดียวนะกดที่นำเข้านะครับผมผมเป็นนำออกไปแล้วนะครับผมติดตั้งไปแล้วนะครับท่านก็เลือกนำเข้าสู่ Chrome นะครับเมื่อเข้าไปแล้วครับท่านจะได้ สัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้ นะครับอยู่ข้างบน ตัว ตัวจอท่านเองเห็นไหมฮะ สัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะฮะแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับเป็นเหมือนกับ mind map เล็กๆตรงนี้นะครับอันนี้เป็นตัวบอกว่าเรามีการติดตั้งปลั๊กอินตัวนี้ไว้แล้วนะครับวิธีการใช้งานครับในปลั๊กอินตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานคือให้เราเข้าเว็บที่เป็นเว็บคู่แข่งของเรานะครับเอาตรงคือเว็บสินค้าที่คิดว่าเขาเป็นเจ้าในตลาดเขาเป็นผู้นำในตลาดแล้วกันนะครับแต่เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมายที่อาจจะตามมาจากการอ้างถึงบุคคลที่สามขออนุญาตใช้เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย Far Eastern ก็แล้วกันนะครับสมมุติว่าผมเข้ามาในเว็บไซต์นี้แหละเห็นไหมครับ เอฟ อี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มาสมัครเรียนคณะบริหารได้นะฮะขอ tie-in เล็กน้อยนะครับท่านจะเห็นมีสัญลักษณ์ที่เป็น เหมือน My Mind Map ตรงนี้อยู่นะครับสามกิ่งตรงนี้นะครับ ท่านก็กดหนึ่งครั้งครับ เมื่อท่านกดไปเนี่ยสังเกตนะครับ มันจะเป็นการสรุปเนื้อหาในเว็บไซต์นั้นๆ ให้อยู่ในรูปแบบของ Mind Map ซึ่งข้อดีคือเราไม่สามารถจะสแกนดูทั้งเว็บได้ครับ เราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ เราก็สามารถมาดูได้ว่าคู่แข่งของเราเนี่ยหรือธุรกิจที่เราสนใจอยู่ตอนนี้เขาทำอะไรบ้าง เขามี product อะไรบ้างนะครับ เขามีรายละเอียดอะไรบ้างในเว็บนี้นะครับ มันจะเก็บเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้านะครับ ถ้าท่านกดไปแล้วถ้าไม่เจออะไรเลย แปลว่าหน้านั้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียงลำดับเนื้อหาเอาไว้ สนใจเนื้อหาตรงไหน เช่น สนใจเรียนต่อระดับปริญญาตรีก็กดไปนะครับ มันจะวิ่งไปในหน้าที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปดูข้อมูลคู่แข่ง ท่านก็สามารถดูได้เลยว่าคู่แข่งเขาทำอะไรอยู่ เช่น สมมุติท่านอยากจะเปิดร้านอาหารและเครื่องดื่ม ท่านก็ไปดูร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ท่านสนใจนะครับ คืออันนี้เป็นออนไลน์ก่อนนะ ถ้าออฟไลน์เดี๋ยวจะสอนต่อไปนะครับ พอท่านสนใจแล้วเนี่ย ท่านก็เข้าไปดูว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาเทียบกับจุดขายของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พัฒนาเมนูขึ้นมาใหม่ ที่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เราประหยัดเวลา ถามว่าเอาออกไปใช้ได้ไหม กดที่คำสั่งนี้นะครับ เป็นกระดาษและมีลูกศรชี้ข้างล่างนี้นะครับ เมื่อกดไปเนี่ยเราสามารถ export ไฟล์นี้นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของ พี เอ็น จี ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะมอนิเตอร์ดูคู่แข่งได้นะครับ โดยใช้วิธีการแบบออนไลน์นะครับ อันนี้ยังไม่รวมที่ต้องไปเดินสายไปดูเขาในแต่ละร้านด้วยนะ ในกรณีท่านเปิดธุรกิจที่ใกล้เคียงกัน หรือไม่รวมที่ท่านจะต้องไปนั่งดูข้อมูลอื่นๆ ที่คนรีวิวเอาไว้เกี่ยวกับร้านนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เราเริ่มให้ความนิยมในการใช้งานนะครับ ชื่อว่า Mindpane นะครับ เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลคู่แข่งนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เราจะมาดูว่าเราได้ข้อมูลพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเราจะต้องใช้ เอ ไอ บางตัวในการวิเคราะห์พวกรายงานต่างๆ เพื่อหากลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวไหนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าพบกันครับ